สวัสดีครับพบกับรายการ How to ทองครับรายการที่จะนำเสนอความรู้สำหรับผู้เริ่มลงทุนทองคำแท่งมือใหม่ครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากนะครับเป็นหัวข้อมือใหม่หัดลงทุนทองคำแท่งครับต้องรู้อะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นครับอย่าลืมกด subscribe นะครับและกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ
ทองคำแท่งรับขวัญหลาน พร้อมกล่องใส่ทอง ซื้อได้แล้ววันนี้
ทองคำคือหนึ่งในสินทรัพย์ที่น่าลงทุนไม่ต่างจากสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะครับเพราะนอกจากจะเป็นเครื่องประดับแล้วนะครับในแง่ของการลงทุนนั้นทองคำถูกยกให้เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและป้องกันความไม่แน่นอนของตลาดเงินและตลาดสินทรัพย์อื่นๆได้ดีทำให้การลงทุนทองคำนะครับในปัจจุบันได้รับความนิยมจากนักลงทุนทั่วโลกและแน่นอนว่าการเป็นมือใหม่หัดลงทุนในทองคำนะครับอาจจะต้องเริ่มต้นทำความรู้จักกับทองคำให้มากขึ้นกันก่อนลำดับแรกนะครับมาทำความรู้จักกับทองคำครับทองคำคืออะไร ทองคำคือธาตุโลหะทรานซิชันสีเหลืองครับ มีหมายเลขอะตอม 79 สัญลักษณ์ AU ทองคำแท้จะมีสีเหลืองวาว เนื้ออ่อนนุ่มนะครับ สามารถยืดหรือตีเป็นแผ่นได้ ทองคำแท้จะมีความเงาวาวอยู่เสมอ สีไม่หม่น ไม่เป็นสนิม นำไฟฟ้าได้ดี และยังสามารถหลอมใหม่ได้ครับ และสุดท้ายนะครับ ทองนะครับถือว่าเป็นแร่หายากนะครับ ต้องขุดแร่ทองหลายตันกว่าจะได้ทองมา 1 ออนซ์ ซึ่ง 1 ออนซ์นะครับมีค่าเท่ากับ 31.167 กรัมนะครับซึ่งทองคำแท่ง 1 บาทนะครับหนักอยู่ประมาณ 15.14 กรัมครับ 2 ครับเลือกทองคำให้เหมาะสำหรับการลงทุนครับทองคำแท่งความบริสุทธิ์ 96.5% ครับเป็นทองคำที่เหมาะสำหรับการลงทุนมากที่สุดเพราะอะไร 1 เลยนะครับทองคำแท่งครับซื้อถูกขายแพงกว่าทองรูปพรรณครับหมายความว่าราคาขายออกครับถูกกว่าและราคารับซื้อแพงกว่าราคาทองรูปพรรณครับ 2. เวลาเอาทองคำแท่งไปขายครับมักจะไม่โดนหักครับเพราะในทองคำแท่งมีเนื้อทองคำแท้ล้วนๆนะครับต่างจากทองรูปพรรณที่มีส่วนผสมของน้ำประสานทองครับซึ่งน้ำประสานทองนะครับใช้สำหรับเชื่อมต่อข้อต่อทองให้ติดกันครับเมื่อใส่ไปนานๆนะครับจะมีโอกาสที่ทำให้น้ำหนักทองไม่ครบครับและเวลาเอาไปขายมักจะโดนหักค่าเสื่อมประมาณ 5% ครับดังนั้นนะครับทองคำแท่งครับเหมาะกับการลงทุนเก็งกำไรมากกว่าทองรูปพรรณครับ 3 ครับน้ำหนักทองมีความสำคัญครับน้ำหนักทองคำแท่งครับถือว่าเยอะกว่าทองรูปพรรณครับทอง 1 บาทครับคือน้ำหนักทองมาตรฐานที่นิยมซื้อขายในไทยครับโดยแม้น้ำหนักทองจะเท่ากันก็จริงนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับน้ำหนักหน่วยเป็นกรัมไม่เท่ากันครับทองรูปพรรณ1 บาทครับหนัก 15.16 กรัมส่วนทองคำแท่งครับ1 บาทจะหนัก 15.244 กรัมเมื่อนำไปขายครับจึงได้ราคารับซื้อที่แพงกว่าครับทั้งนี้นะครับน้ำหนักทองคำแท่งครับก็มีเลือกลงทุนนะครับตั้งแต่ 0.3 กรัม 0.6 กรัม 1 กรัม ครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง 1 บาท 2 บาทครับมาตรฐานน้ำหนักทองในการลงทุนครับตลอดไปจนถึงน้ำหนักทองที่เยอะๆประมาณ 5 บาท 10 บาทขึ้นไปครับซึ่งในตลาดทองคำในทั่วโลกเนี่ยมักซื้อขายทองคำเป็นกิโลกรัมครับและส่วนใหญ่เป็นทอง 99.99 ครับ ประเด็นต่อมาครับค่ากำเนิดทองคำแท่งครับจะถูกกว่า เนื่องจากขั้นตอนการผลิตไม่ยุ่งยากซับซ้อนครับทำให้มีค่าแรงที่ถูกมากกว่าทองรูปพรรณครับ แต่ทองคำแท่งครับมี 2 แบบให้เลือกคือ 1 นะครับทองคำแท่งแบบไม่มีค่าบล็อกนะครับคือทองคำแท่งครับที่มีน้ำหนักทองตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไปครับ2นะครับทองคำแท่งที่มีค่าบล็อกนะครับคือทองคำแท่งที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 5 บาทนั่นเองครับ 4 ครับช่องทางในการลงทุนในทองคำครับ1นะครับลงทุนผ่านร้านทองโดยตรงครับซึ่งเป็นการเดินทางไปซื้อทองคำแท่งที่ร้านทองเพื่อนำมาเก็บไว้ที่ตัวเองครับหรือเก็บเป็นรูปแบบในใบสัญญานะครับข้อดีนะครับ1คือได้เลือกและสัมผัสทองคำแท่งจริงครับแต่ก็มีข้อเสียนะครับคือราคาทองเปลี่ยน เมื่อไปถึงร้านทองแล้วกลับไม่ได้ราคาตามที่ต้องการ เนื่องจากราคาทองมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นและลงในแต่ละวันครับตามราคาทองคำในตลาดโลกทำให้ราคาซื้อขายทองคำแท่งเพื่อเก็งกำไรครับอาจจะล่าช้าครับ ช่องทางที่ 2 ครับ ลงทุนผ่านระบบเทรดออนไลน์ครับ เป็นการซื้อขายทองคำแท่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันครับที่สะดวกและรวดเร็วครับ สามารถทำกำไรจากราคาที่เปลี่ยนแปลงได้ทันทีครับ สามารถส่งคำสั่งซื้อขายด้วยตนเองครับตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงครับ เพราะตลาดทองคำนะครับในตลาดโลกครับจะเปิดช่วงกลางคืนของประเทศไทยครับ จะทำให้มีสภาพคล่องและโอกาสทำกำไรที่มากกว่าครับ ช่องทางที่ 3 ครับ ลงทุนผ่านกองทุนครับ ซึ่งถือเป็นวิธีการนำเงินไปลงทุนในทองคำผ่านกองทุนรวมครับ ที่มีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญคอยดูแลและบริหารเงินที่ได้ลงทุนไปครับ ให้เกิดกำไรเหมาะสมสำหรับคนไม่มีเวลาดูราคาทองคำครับ และไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนทองคำครับ ช่องทางสุดท้ายครับ ลงทุนผ่านการออมทองครับ ซึ่งถือเป็นช่องทางการลงทุนในระยะยาวครับ ในรูปแบบการออม คือการกำหนดเงินซื้อทองคำสะสมทุกเดือนครับ ซึ่งการลงทุนทองคำแบบออมทองไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะครับ สามารถทยอยซื้อด้วยเงินเริ่มต้นเพียงหลักพันครับ สะสมทองคำไปเรื่อยๆครับ ยิ่งทองราคาถูกยิ่งได้ปริมาณทองเยอะด้วยเงินจำนวนเท่าเดิมครับ เมื่อการเก็บเล็กผสมน้อยผ่านระยะเวลาหนึ่งครับ เราก็จะได้ทองคำแท่งเป็นสลึงเป็นบาทๆได้เหมือนกันครับ หัวข้อสุดท้ายครับเรามาดูในส่วนของข้อดีของการลงทุนในทองคำครับ1นะครับทองคำใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศครับทำให้ทองคำครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงระบบเศรษฐกิจโดยรวมของโลกได้ครับ2ครับทองคำป้องกันผลกระทบจากสภาวะอัตราเงินเฟ้อได้ 3. ทองคำป้องกันความเสี่ยงของตลาดเงินได้ เพราะราคาทองครับมักจะตรงข้ามกับสินทรัพย์อื่นๆครับ 4ครับทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงครับมูลค่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ และสุดท้ายครับทองคำนะครับสร้างผลกำไรระยะสั้นได้สูงครับ และแล้วนะครับเราก็มาจบกันในหัวข้อมือใหม่หัดลงทุนทองคำต้องรู้อะไรบ้างแล้วนะครับ หวังว่าคอนเทนต์ที่ผลิตนะครับจากรายการ How to ทองตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 ครับจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนะครับรายการ How to ทองก็ดำเนินมาถึง episode สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังที่ติดตามมาโดยตลอดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่นักวิเคราะห์ด้วยนะครับ แน่นอนครับเราจะมีรายการรูปแบบใหม่นะครับมาเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ